ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับของเราเหมาะเลยนะครับติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับครับแปลงนี้นะครับติดถนน2ด้านด้วยนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยแล้วก็ติดถนนนะครับและด้านข้างนะครับเราก็ติดถนนเนี่ยครับ เหมาะเลยนะครับแปลงนี้ถือว่าสวยนะครับใช้ได้นะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่9ไร่3งานกับอีก8ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบล ปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สภาพโดยรวมนะครับผมไม่ดูนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเราเยอะนะครับ ปลูกบ้านอยู่ก็ไม่เปลี่ยวนะครับหรือว่าซื้อเก็บเอาไว้นะครับวันข้างหน้านะครับซื้อให้ลูกให้หลานแปลงนี้ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับเพราะว่าเป็นแปลงที่ติดถนน2ด้านและเป็นแปลงหัวมุมด้วยนะครับเนี่ยมุมนี้นะเผื่อเราอยากจะเปิดเป็นร้านค้าร้านขายของทำเซเว่นนะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะนะครับเพราะว่าถัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านจะอยู่ด้านในหมดนะครับเนี่ยเวลาเขาจะไปตลาดนะครับไปที่เนี่ยเขาก็ต้องผ่านเราเนี่ยครับของเราจะเป็นแปลงนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราวิ่งออกไปประมาณ2กิโลกับอีก700เมตรนะครับเราจะไปถึงเทศบาลปลายนานะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่9กิโลกับอีก200เมตรนะครับถ้าเราจะไปติดต่อราชการนะครับไปที่อำเภอศรีประจันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ9กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่107กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่108กิโลนะครับถ้าเราจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับเรามาที่ตรงอำเภอศรีประจันนะครับตรงที่ตลาดไฟนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาอีกประมาณ9กิโลกว่านะครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับท่านใดที่จะมาชมมาแล้วก็แจ้งผมล่วงหน้านิดนึงนะครับนะครับแต่แปลงนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้นะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับนี่ครับประมาณชายขอบถนนนี่นะนี่ครับจากตรงนี้นะครับ เราตรงไปนู่นนะครับของเรานะครับได้หน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณ190เมตรนะครับ ครับแล้วก็ติดถนนด้านข้างอีกนะครับจากตรงนี้นะครับ เราไปถึงแนวขอบเขตของเรานะที่เห็นคันอยู่นี่นะครับนะครับติดถนนด้านแถบนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ84เมตรนะครับ เนี่ยครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับแปลงนี้นะครับเนี่ยเราถมดินหน่อยนะครับเนี่ยถมดินแล้วเปิดเป็นร้านค้าทำเซเว่นนะครับเนี่ยตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้ามาทางถนนด้านแถบนี้นะครับแถบนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับแต่ถ้าติดถนน ด้านข้างแถบนี้นะครับทางนี้จะเป็นทางทิศ ใต้นะครับนะทิศใต้จะเป็นด้านนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะเนี่ยครับเนี่ยคนกรุงเทพที่เขามาซื้อไว้นะครับแล้วก็ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับเนี่ยวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็มาพักผ่อนดูแลต้นไม้นะครับ คนกรุงเทพนะครับเนี่ย เนี่ยเราติดถนน2ด้านนะครับเหมาะเลยนะครับ เพื่อนบ้านเยอะนะครับไม่เปี่ยวนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 430,000 นะครับ ที่ดินสวยๆนะครับติดถนน2ด้านนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะทำธุรกิจนะครับถมให้เต็มนะครับนะครับตัวนี้เปิดเป็นตลาดนัดนะครับให้คนเข้ามาเช่าขายของนะครับมุมนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเพื่อนบ้านเราเห็นไหมครับเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับถัดจากของเราเข้าไปนะครับเพื่อนบ้านเราก็อีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับเหมาะนะครับหรือว่าซื้อเก็บเอาไว้นะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่า ทำนาปลูกมันปลูกอะไรไปนะครับ ครับความลึกนะครับความลึกจากพื้น ถนนนะครับแล้วก็ลงไปพื้นนานะครับที่ผมเดินอยู่นี่น่าจะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณ70เซนนะครับ70เซนถึงเมตรหนึ่งนะครับคร่าวๆนะครับแต่ไม่ลึกนะนิดเดียวนะครับ นี่ครับของเราติดถนนข้างนะครับเนี่ยครับเรามาตามนี่เลยนะครับ นี่ครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับ ซื้อเก็บเอาไว้นะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะ ปลูกบ้านสวนนะครับเดี๋ยวเราก็มาปลูกบ้านสวนนะครับมาพักผ่อนได้นะครับ แต่เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับเนี่ยสำหรับท่านที่จะทำเกษตรแบบพอเพียงนะครับปลูกป่าทำโคกหนองนาแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับเพราะว่าเข้ามาจากถนน เส้น340นะครับก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็ถนนคอนกรีตนะครับก็สลับกันไปนะครับถนนดีนะครับวิ่งง่ายนะครับ นี่ครับของเรามาถึงประมาณนี้นะครับ ที่ติดถนนด้านข้างนะครับ เนี่ยครับถัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับก็ยังมีเพื่อนบ้านอีกเยอะเลยนะครับนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ย เหมาะนะครับแปลงนี้ถือว่าดีนะครับเป็นแปลงหัวมุมนะครับ นี่ครับของเราถึงประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เสาเขตผมดูเหมือนเมายังไงไม่รู้ดูเอียงเซเซยังไงไม่รู้ <laughs> สงสัยจะไม่ได้ถอนนะครับเสาเขตผมนะครับ
เจ้านายแปลงนี้ขายอะไรเพราะว่าอะไร
นี่ครับ ผมให้ทีมงานผมปักเสาเขตนะเสาเขตผมนี่ ล้มทุกอันนะครับเขาเรียกว่าเมายังเซนะครับ <laughs> โอเคนะครับจากนี้นะครับไปถึงด้านแถบนู้นนะครับติดถนนข้างนะครับอยู่ที่ประมาณ84เมตรนะครับแล้วก็ จากตัวนี้นะครับนะ เราตรงไปถึงนู่นเลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ190นะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเรานะครับด้านแถบโน้นนะครับ
เดินยาวเลยอะเจ้านาย
ครับตอนนี้ผมพามาดูหลักเขตนะครับที่ติดถนนด้านหน้านะนี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเนี่ยผมย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับเนี่ยครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ190นะครับถือว่าสวยนะครับแปลงนี้ใช้ได้เลยนะครับได้หน้าถนนเยอะนะครับครับทางนี้ก็เป็นทางออกไป เทศบาลปลายนานะครับเผื่อเราจะไปซื้อของไปตลาดนัดนะครับเนี่ยออกไปนี่เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับ เนี่ยเราเข้ามานี่เลยนะครับที่ดินของเรานะครับเนี่ยเสาเขตนะนี่ครับชัดเจนนะครับ นี่ครับเสาเขตอันนี้ก็ล้มไปแล้วเมาไปแล้ววันนี้นะครับ นี่ครับบางส่วนนะครับของเราก็จะ ปลูกอ้อยนะครับแล้วเพิ่งจะตัดไปไม่นานนี้นะครับอันนี้ก็เว้นเอาไว้นะครับปลูกต้นกล้วยนะครับ นะครับดินดีมากนะครับแถวนี้นะครับดินถือว่าดินดำดีเลยนะเนี่ยครับดินดำดีมากนะครับปลูกอะไรก็งามนะครับดินดำแบบนี้นะครับ ปลูกต้นไม้งามเลยนะครับ นี่ครับเราจะ ดึงน้ำมาใช้ประโยชน์นะครับที่นี่กันนะครับแล้วเขาก็มี ประปานะครับมีเจาะบาดาลเอาไว้นะครับ นี่ครับของเรามาด้านนี้เลยนะครับเนี่ยแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับ สำหรับท่านที่มองหาที่ดินหน้ากว้างๆสวยๆนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเดินทางง่ายนะครับ จากถนนเส้น340นะครับวิ่งเข้ามา9กิโลกว่านะครับถึงที่ดินแล้วนะครับ นี่ครับของเราไปนู่นเลยนะนี่ครับ นี่ครับตรงเสาไฟนู่นนะนี่ครับที่เราเห็นเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่ครับจะปลูกเป็นบ้านพัก มุมไหนนะครับก็ปลูกได้หมดเลยนะครับถือว่าบรรยากาศก็เรียกว่าไม่เปลี่ยวนะครับแต่จะปลูกมุมนี้นะครับ ก็ปลูกได้นะครับแต่ถ้าจะปลูกตรงมุมผมว่าถ้าปลูกนะเราปลูกตรงหัวมุมพอดีนะครับดีนะครับตรงนั้น ขายของได้ด้วยนะครับ นี่ครับของเราตรงนี้นะครับก็จะแบ่งพื้นที่เอาไว้ปลูกอ้อยมั่งนะครับปลูกต้นกล้วยนะครับเนี่ยปลูกกล้วยปลูกถั่วปลูกอะไรกันไปนะครับ นี่ครับถ้าเราซื้อนะครับเราไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้เขาเช่า เนี่ยครับส่วนนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่ ข้างเคียงกับเรานะครับ นี่ครับที่รถวิ่งอยู่นี่นะนี่ครับนี่ครับก็จะออกไปทาง เทศบาลปลายนานะครับ เนี่ยถนนตรงทางเข้ามานะครับถนนเส้นนั้นดีนะครับนะถนนลาดยางอย่างดีเลยนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับนะนะครับเนี่ยประมาณต้นไม้นี่นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ครับผมหมุนตัว ขึ้นไปนี่นะครับนะนี่ครับไปนี่นะครับ นี่ครับก็อยู่ที่ประมาณ84 เมตรนะครับ นี่ครับส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่ดินของเรานะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่9ไร่3งานกับอีก8ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 430,000นะครับของเราติดถนน2ด้านนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ